สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องพอใจนะคะ น้องพอใจค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของที่หนูมาเอ็กซ์ไซส์นะคะ มา training น้องพอใจอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ10 ขวบค่ะ
10 กว่าขวบเหรอคะ
จะ 11 ปี
10 ขวบขอโทษทีจะ11แล้วนะคะ น้องพอใจมาฟื้นฟูสายตาสั้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ตอนนั้นหนูเริ่มมองไม่เห็นหรือยังไงนะคะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่ารู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ น้องพอใจ
เพราะว่าเพื่อนของแม่แนะนำมาค่ะ
เพื่อนของหนูแนะนำมาเรียนที่โรงเรียนเดียวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้องพอใจมากับคุณแม่ในช่วงปีที่แล้วนะคะ มาเดือนพฤศจิกายนปลายปีนะคะ ตอนนั้นหนูมาเนี่ยสายตาสั้น 325 เอียง 0.75 นะคะ ตาขวา ตาซ้ายเนี่ยสั้นลบ 2.75 เอียง 0.75 นะคะ อันนี้เป็นค่าจากคอมพิวเตอร์ที่เรากดมาได้ แล้วตอนนั้นหนูก็มาพร้อมกับใส่แว่นมาแล้วล่ะค่ะนะคะ หนูใส่แว่นอยู่ที่ 250 กับ 300 นะคะ ตอนนั้นใส่แว่นปุ๊บเนี่ยวันแรกที่ก่อนมาฝึกหนูอ่านได้ 4 บรรทัดนะคะของ Snellen Chart
ค่ะ
แว่นค่าแรงอะค่ะ นั้นใส่แว่นมากี่เดือนเหรอคะคุณแม่พามาหรือว่าเพิ่งใส่แล้วก็มาเลย จำได้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหม เห็นคุณแม่บอกว่าเป็นช่วงโควิดสายตาเลยแย่ลงใช่ไหมคะ เรียนออนไลน์เยอะเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรียนออนไลน์เยอะเลยเนาะแล้ว ตอนแรกๆไม่ยอมบอกคุณแม่ใช่ไหม <laughs> เหรอคะมันดูเบลอแล้วก็ยัง แล้วยังไงถึงไปบอกเขาได้อะคะว่าไม่ไหวแล้วหรือว่า
เขารู้เอง
เขาสังเกตเห็นเนาะสังเกตว่า หนูอาจจะดูอะไรใกล้ๆมากขึ้นใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยพาไปตรวจตานะ โอเค วันนั้นเรามาถึงเนี่ย6 เมตรน้องไม่เห็นอะไรเลยนะแล้ววันนี้โหผลดีมากๆเลยวันสุดท้ายคือวันที่15 พฤษภาที่เรามานั่งคุยกันวันนี้นะคะ น้องอ่านได้5 บรรทัดนะคะ Visual Acuity 6/12 นะคะวันนี้ตาขวาเนี่ยได้ 6/36 ตาซ้าย 6/24 นะคะ ตาซ้ายจะดีกว่านะส่วนแว่นตาที่เราใส่นะคะ จากตอนแรกๆที่บอกว่า250กับ300หนูลดลงมาเป็นลบ225กับ200นะคะแล้วลดลงมาล่าสุดเลยเนี่ยคือข้างขวาลบ200กับข้างซ้ายลบ150อ่านได้หมดเลยนะ อ่านได้เกือบหมดเลยนะคะวันนี้ก็เลยสุดท้ายก็ให้ค่าแว่นไปอีกค่าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไปฝึกต่อ เดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าฝึกที่นี่ หนูว่ามันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะดีขึ้นยังไงคะน้องพอใจ
ค่อยๆดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้นมันยังไงมันเห็นชัดขึ้นเหรอคะในสิ่งของที่บ้านหรือว่าป้ายต่าง
เห็นชัดขึ้น
ๆอะไรเป็นตัวสังเกตนะคะ
ทีวี
ทีวีหมายถึงทีวีเป็นคนเป็นการ์ตูนอย่างนี้เหรอมันชัดขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อดีใจจัง แล้วหนูใส่แว่นอยู่บ้านไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
อยู่บ้านไม่ใส่แว่นเนาะแล้ว ค่าที่ลดลงมาตอนแรกๆที่ลดก็จะยากนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ก็พยายาม
ใช่
ฝึกอะไรที่บ้านบ้างคะทำอะไรบ้างมีล้างตาไหม
มีค่ะ
ไหนบอกมองเดี๋ยวมองตรงนู้นด้วยนะคะทำอะไรบ้างคะน้องพอใจ
มีล้างตา
ล้างตา
นวดตา
นวดเบ้าตาค่ะ
ทำบอล
ทำลูกบอลด้วยกี่ที
ทำ50
50 ทีนะคะมีปิดตาด้วยไหม
มีค่ะ
มีปิดตาด้วย แล้วทำอะไรอีกคะ
แล้วก็
ประคบไหม
ประคบตา
แล้วใส่แว่นเทรนนิ่งไหมคะ
ใส่ค่ะ
กี่นาทีคะลูก
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่ไปเรื่อยๆแล้วทำไมหนูทนใส่ได้อะหรือว่ารู้ว่า ใส่แล้วเดี๋ยวมันต้องดีชินแล้วคำนี้ดีมากชินแล้วใช่ไหมคะดูทีวี
ชินแล้ว
พอมันใส่ปุ๊บถอดออกมาก็ชัดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใส่ค่าแว่นเทรนนิ่งค่าเท่าไหร่อยู่บวกเท่าไหร่
บวก300
โอ้บวก300เลยดีมากใส่แล้วไม่เวียนหัวหรอคะ
แรกๆก็เวียนหัวแต่ว่าตอนนี้ไม่เวียนหัวแล้ว
เขาบอกว่าตอนแรกๆเวียนหัวแต่ตอนนี้ไม่เวียนหัวแล้วฉะนั้นเป็นความพยายามของเด็กนะคะที่ทำตามที่ผู้ใหญ่บอกจนผ่านจุดที่มันทำให้แบบว่าเราไม่มีอาการเวียนหัวแล้วน้องเขาก็สามารถใส่ได้เนาะ แล้วที่บอกว่าดีขึ้นเนี่ยอ่ะ ทีวีดูสบายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็
คิด
ตอน อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือเหรอคะเป็นยังไง
ไม่ต้องก้มไปอ่าน
อ๋อเวลาอ่านหนังสือไม่ต้องก้มไปแบบใกล้ๆมากใช่ไหมคะดีมากเลยค่ะน้องพอใจแล้วมีอะไรอีกไหมดูไกลๆอ่ะก็ แต่ว่านี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารบำรุงตาให้หนูกินไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม หนูชอบกินผักผลไม้ไหมคะ
ชอบกินผลไม้
ชอบกินผลไม้นะโอเคน้องพอใจดีมากๆเก่งมากๆเลยนะคะตั้งใจทำแล้วก็มาสม่ำเสมอเดี๋ยวช่วยบอกเพื่อนๆอายุใกล้เคียงกับหนูได้ไหมว่าตามันฟื้นฟูได้ไหมคะ
ได้
โอ้ขอบคุณนะคะนี่เด็กตอบเองเลยฟื้นฟูได้แล้วทำยากไหมคะ
ค่ะ ไม่ยาก
ไม่ยาก มันดีกว่าใส่แว่นหนาๆเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงขอให้น้องพอใจสายตาดีขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ไปฝึกเทรนนิ่งไว้นะคะ ยังไงหนูรู้วิธีอย่างมากมายเลย แล้วก็เชื่อว่าจะต้องดีขึ้น เพราะว่าวันนี้ตาเปล่าหนูเห็นตั้ง 5 บรรทัดที่ 6 เมตรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดทีละตาก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ประมาณ2บรรทัด 3 บรรทัดนะคะ แล้วก็ใส่ค่าแว่นที่น้อยลงมามากๆ เมื่อกี้มีค่าแว่นที่เราสรุปกันสุดท้ายคือลบ150 กับอีกค่าประมาณลบ 0.75 นะ อันนี้จะเป็นแว่นที่เราไปฝึกต่อเป็นค่าที่น้อยลงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของเด็กที่อายุประมาณ 10 ปีนะคะ สายตาสั้นนะคะ สั้นประมาณ 300 นะคะ ก็สามารถที่จะฝึกแล้วก็เห็นได้แล้วตัวน้องเอง น้องพอใจเองก็บอกว่ามันดีขึ้นจริงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ